สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาการคูณ เรื่องโจทย์ปัญหาก็แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะลูก โจทย์ปัญหาจะต้องมี 2 ส่วน นั่นก็คือส่วนที่โจทย์ถามและก็ส่วนที่โจทย์บอก เราต้องทราบว่าโจทย์ถามอะไรเรา โจทย์บอกอะไรเราบ้าง ดูตัวอย่างนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่า ยายลีซื้อกล้วยปิ้ง4ไม้ แต่ละไม้มีกล้วย5ผล ยายลีซื้อกล้วยปิ้ง4ไม้ แต่ละไม้มีกล้วย5ผล ยายลีซื้อกล้วยปิ้งทั้งหมดกี่ผล โจทย์บอกอะไรเราลูก โจทย์ถามอะไรเรา อ้าว บอกสิคะ โจทย์ถามอะไรเรา โจทย์ถามว่า ยายลีซื้อกล้วยปิ้งทั้งหมดกี่ผล แล้วโจทย์บอกอะไรเราคะ โจทย์บอกว่ายายลีซื้อกล้วยปิ้ง4ไม้ แต่ละไม้มีกล้วย5ผล นี่ไงคือสิ่งที่เขาบอกเรา พอเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เหมือนเดิม การคูณคือกลุ่มคูณจำนวนสมาชิก กลุ่มคูณจำนวนสมาชิก ครูแพรถามหน่อยข้อนี้มีกี่กลุ่ม กี่กลุ่มคะ เราเอาไม้หรือเอาผลเป็นตัวจัดกลุ่ม เราก็ต้องเอาไม้ใช่ไหมเป็นตัวจัดกลุ่ม มี4กลุ่ม กลุ่มละ5ก็4คูณ5เท่ากับจำนวนใด 4คูณ5เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4คูณ5เท่ากับ20เราจึงตอบได้ว่า ยายลีซื้อกล้วยปิ้งทั้งหมด20ผล ยายลีซื้อกล้วยปิ้งทั้งหมด20ผล เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ขอแค่ให้เรารู้ว่าเขาถามอะไรเรา เขาบอกอะไรเรามา ต่อไป อยากกินน้ำส้มจังเลย ตู้แช่มีน้ำส้ม3แถว แถวละ6ขวด ตู้แช่มีน้ำส้ม3แถว แถวละ6ขวด มีน้ำส้มในตู้แช่ทั้งหมดกี่ขวด โจทย์ถามอะไรเรา โจทย์ถามว่า มีน้ำส้มในตู้แช่ทั้งหมดกี่ขวด เห็นไหมนักเรียนตอบได้มันเหมือนกับการบวกเลย สิ่งที่โจทย์บอกโจทย์ถาม แล้วโจทย์บอกอะไร โจทย์ก็บอกว่า ตู้แช่มีน้ำส้ม3แถวแถวละ6ขวดครูแพรถามหน่อยเราจะใช้แถวหรือใช้ขวดในการจัดกลุ่มแล้วก็ต้องใช้อะไรคะใช้แถวเราเคยเรียนผ่านมาแล้ว3แถวแถวละ6ก็3คูณ6เราจะท่องสูตรคูณแม่ไหนก็ได้แม่3ก็ได้แม่6ก็ได้ถ้าท่องแม่6ก็ท่องแค่3ครั้งก็เจอ6 1 6 6 2 12 6 3 18เราจึงทราบว่า3คูณ6เท่ากับ18แล้วก็ตอบได้ทันทีเลยว่ามีน้ำส้มในตู้แช่ทั้งหมด18ขวดมีน้ำส้มในตู้แช่ทั้งหมด18ขวดเห็นไหมลูกมันง่ายมากๆเลย ต่อไป ตู้หนังสือแต่ละตู้ยาว45เซนติเมตร นำมาวางเรียงต่อกัน3ตู้เห็นไหมคะ เรียงต่อกัน3ตู้นี่ตู้ที่1ตู้ที่2ตู้ที่3เรียงวางต่อกัน3ตู้ความยาวทั้งหมดกี่เซนติเมตร ตู้หนังสือแต่ละตู้ยาว45เซนติเมตรนำมาเรียงต่อกัน3ตู้ตู้ที่1ตู้ที่2ตู้ที่3เรียงกัน3ตู้ความยาวทั้งหมดกี่เซนติเมตรนักเรียนเห็นในรูปไหมคะ ตู้ละ45เซน45เซน45เซนนำมาเรียงต่อกันครูแพรถามหน่อยโจทย์ถามอะไรเราโจทย์ถามว่า ความยาวทั้งหมดกี่เซนติเมตรแล้วที่เหลือก็เป็นสิ่งที่โจทย์บอกเราว่าตู้หนังสือยาวตู้ละ45เซนติเมตรนำมาวางเรียงต่อกัน3ตู้ครูแพรถามหน่อยนักเรียนจะใช้3ตู้หรือ45เซนติเมตรเป็นตัวจัดกลุ่มก็ต้องเป็นอะไรคะก็ต้องเป็น3ตู้เป็นตัวจัดกลุ่มก็เป็น3คูณ45 3คูณ45อ้าว ตั้งการคูณเนาะ45คูณด้วย3อันดับแรกเราคูณในหลักไหนก่อนหลักหน่วย3คูณ5 5 1 5 5 2 10 5 3 15ใส่5ทด1ต่อไปคูณในหลัก10 3คูณ4เท่ากับ12 12บวกกับ1เป็น13ดังนั้น3คูณ45หรือ45คูณ3จึงเท่ากับ135เราจึงตอบได้ทันทีว่าความยาวทั้งหมดกี่เซนติเมตรคะ135เซนติเมตรเห็นไหมไม่ยากเลยง่ายมากๆหาไปนะคะคราวนี้ครูแพรจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 5.13 เราจะทำไปพร้อมๆกัน เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ มี2หน้านิดเดียว หน้าแรก เขาบอกว่าให้เขียนสิ่งที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์ถามประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบในหน้า 185 นะคะ ข้อที่1 ใบบัวจัดยาหม่องใส่ถุง 10 ถุง ถุงละ 2 ขวด ใบบัวจัดยาหม่องใส่ถุงทั้งหมดกี่ขวดง่ายมากๆ โจทย์บอกอะไร โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่า ใบบัวจัดยาหม่องใส่ถุงทั้งหมดกี่ขวด แล้วโจทย์บอกอะไร โจทย์ก็บอกว่าอะไรคะ ใบบัวจัดยาหม่องใส่ถุง 10 ถุง ถุงละ 2 ขวด เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร เราจะเอาอะไรเป็นตัวจัดกลุ่มคะ ระหว่างถุงกับขวด เราใช้อะไรเป็นตัวจัดกลุ่ม ก็ต้องใช้ถุงในการจัดกลุ่ม 10 ถุง ถุงละ 2 ก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 10 คูณ 2 เท่ากับช่องว่าง 10 คูณ 2 เท่ากับเท่าไหร่ง่ายมากๆ 12 เป็น 20 เราจึงตอบได้ทันทีว่า ใบบัวจัดยาหม่องใส่ถุงทั้งหมด 20 ขวด เห็นไหมง่ายไหมคะ ง่ายมากๆ นักเรียนพอสวิดีโอไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยจด จดเสร็จค่อยดูข้อต่อไป ระหว่างที่จดครูแพรไปข้อต่อไปนะคะ เดี๋ยวนักเรียนค่อยจด ข้อที่2 แก้วน้ำคว่ำเป็นแถว 4 แถว แถวละ 3 ใบ คว่ำเป็นแถว 4 แถว แถวละ 3 ใบ มีแก้วน้ำทั้งหมดกี่ใบ ครูแพรถามหน่อย 4 แถวนี่ นักเรียนมองสิ 4 แถวนี่ คือแถวแนวตั้งหรือแถวแนวนอน ถ้าได้ 4 แถวนี่ คือแถวแนวตั้ง เก่งมากค่ะ แถวแนวตั้ง มาบอกครูแพรสิ โจทย์ถามอะไรเรา โจทย์ถามว่า มีแก้วน้ำทั้งหมดกี่ใบ แล้วโจทย์บอกอะไร โจทย์บอกว่า แก้วน้ำคว่ำเป็นแถว 4 แถว แถวละ 3 ใบ เราก็จะใช้แถวในการจัดกลุ่มใช่ไหม กี่แถว 4 แถว แถวละ 3 ก็ 4 คูณ 3 4 คูณ 3 เท่ากับเท่าไหร่ 4 3 12 ดังนั้นเราจึงตอบได้ว่า มีแก้วน้ำทั้งหมด 12 ใบ มีแก้วน้ำทั้งหมด 12 ใบ นักเรียนเขียนลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไป หน้า 186 เขาบอกว่าให้วงรอบสิ่งที่โจทย์ถามและขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอกเขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วยแล้วก็หาคำตอบ อ้าว อ่านสิคะ อ่านพร้อมกัน 1 2 3 แม่ซื้อผ้า 2 เมตร ราคาเมตรละ 95 บาท แม่ซื้อผ้าทั้งหมดกี่บาท โจทย์ถามเราว่า แม่ซื้อผ้าทั้งหมดกี่บาท แล้วก็วงรอบสิ่งที่โจทย์ถาม และส่วนที่เหลือก็เป็นสิ่งที่โจทย์บอกเราก็ขีดเส้นใต้ เห็นไหมง่ายมาก วงรอบสิ่งที่โจทย์ถามขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก หลังจากนั้นเขียนประโยคสัญลักษณ์ 2 เมตร เมตรละ 95 เขียนได้เป็น 2 คูณ 95 2 คูณ 95 เท่ากับเท่าไหร่ เราก็ตั้งสิคะ 95 คูณ 2 2 5 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 2 คูณ 9 ใช่ไหม 2 9 18 บวกอีก 1 เป็น 19 ดังนั้น 2 คูณ 95 จึงเท่ากับ 190 เราตอบได้ทันทีว่า แม่ซื้อผ้าทั้งหมด 190 บาท เห็นไหมง่ายมาก แม่ซื้อผ้าทั้งหมด 190 บาทนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 แก้วน้ำ1โหลมี 12 ใบ แก้วน้ำ1โหลมี 12 ใบ ยายซื้อแก้วน้ำ3โหล ยายซื้อแก้วน้ำกี่ใบ แก้วน้ำ1โหลมี 12 ใบ ยายซื้อแก้วน้ำ3โหล ยายซื้อแก้วน้ำกี่ใบ อ้าว นักเรียนดูนะคะ โจทย์ถามอะไรเรา โจทย์ถามว่ายายอะไรคะ ยายซื้อแก้วน้ำกี่ใบ แสดงว่าที่เหลือเลยต้องเป็นสิ่งที่โจทย์ บอกเราก็ขีดเส้นใต้ เห็นไหม นักเรียนค่ะคำว่า1โหลเนี่ยจะมี 12 เช่นซื้อสมุด1โหลก็คือซื้อสมุด 12 เล่ม ซื้อไข่1โหลก็คือซื้อไข่ 12 ฟอง ซื้อปากกา1โหล ก็คือซื้อปากกา 12 ด้ามนะคะ1โหลนี่คือ 12 โอเคไหมคะ อ้าวคราวนี้เขาบอกว่ามี3โหล 3โหล โหลละเท่าไหร่ โหลละ 12 ก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น3คูณ12 3คูณ12 เท่ากับเท่าไหร่ แล้วท่องสูตรคูณ 12 1 เป็น 12 12คูณ2 เท่ากับ 24 12คูณ3 เท่ากับ 36 ดังนั้นเราตอบได้ทันที ยายซื้อแก้วน้ำ36 ใบ ยายซื้อแก้วน้ำ36 ใบ เห็นไหมคะ ง่ายมาก 1โหลคือ12นะคะอย่างเช่นซื้อน้ำ1โหลคือน้ำ12ขวดเนี่ย คำว่า1โหลเนี่ยแทน12ต่อไปข้อที่3ข้อที่3อ่านพร้อมกันค่ะแม่ค้าซื้อน้ำพริกตาแดงน้ำพริกนรกน้ำพริกแมงดาน้ำพริกปลาย่างอย่างละ20กระปุก อย่างละ20กระปุกแม่ค้าซื้อน้ำพริกทั้งหมดกี่กระปุกดูหน่อยนักเรียนมีน้ำพริกตาแดงน้ำพริกนรกน้ำพริกแมงดาน้ำพริกปลาย่างมีน้ำพริกกี่อย่าง4อย่างอย่างละ20กระปุกแม่ค้าซื้อน้ำพริกทั้งหมดกี่กระปุกอ้าวนักเรียนวงรอบสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามอะไรโจทย์ก็ถามว่าแม่ค้าซื้อน้ำพริกทั้งหมดกี่กระปุกแสดงว่าที่เหลือเป็นสิ่งที่โจทย์บอกลูกก็ขีดเส้นใต้อู้แพรขอโทษ โอเค ขีดเส้นใต้เรียบร้อยนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์อ้าว มันมีแค่20อ่ะแต่ครูแพรบอกว่ามันมีน้ำพริกกี่อย่างน้ำพริก4อย่างไงคะมีน้ำพริกตาแดงน้ำพริกนรกน้ำพริกแมงดาน้ำพริกปลาย่างมี4อย่างแสดงว่ามี4กลุ่มกลุ่มละ20 4คูณ20อ้าวดูสูตรคูณแม่ไหนเนาะ4คูณ2เป็น8เติม0 1ตัวเป็น80เห็นไหมง่ายมากอันนี้เราเรียนแล้วดังนั้นเราจึงตอบได้ว่าแม่ค้าซื้อน้ำพริกทั้งหมด80กระปุกแม่ค้าซื้อน้ำพริกทั้งหมด80กระปุกเห็นไหมคะไม่ยากเลยเวลาที่เขาให้ตัวเลขมาแค่1ตัวเนี่ยเราต้องดูละว่าเขาให้อะไรมาบ้างมันใช้เป็นข้อมูลได้ไหมนะคะ คราวนี้ดูต่อ เดี๋ยวจะให้ดูอีกแบบฝึกหัดหนึ่งเราจะทำต่อเลยนะคะ คราวนี้เป็นแบบฝึกหัด หน้าถัดไป หน้า187กับหน้า188ดูซิ มาแล้ว โอเคหน้า187กับ188ทำต่อเลยมันนิดเดียวแป๊บเดียว ต่อไป หน้า187หน้านี้เขาให้เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบเฉยๆแต่มันจะแตกต่างจากแบบฝึกเมื่อกี้ไหม แม่ซื้อมะนาว50ผล ราคาผลละเท่าเท่ากัน แม่จ่ายเงินทั้งหมด100บาท มะนาวราคาผลละกี่บาท มี50ผล ผลละเท่าไหร่นักเรียนรู้ไหมไม่รู้แต่รู้ว่าจ่ายทั้งหมด100บาทราคาเท่าไหร่เราไม่รู้แสดงว่าเรารู้จำนวนกลุ่มไหมตอนนี้รู้จำนวนกลุ่มไหมรู้ค่ะว่ามี 50 ใช่ไหมคะ 50 ผล ผลละเท่าไหร่ไม่รู้ ก็ 50 คูณจำนวนใดเท่ากับ 100 50 คูณจำนวนใดเท่ากับ 100 50 คูณอะไรล่ะ 50 คูณอะไร 50 คูณ 2 50 คูณ 2 เท่ากับ 100 เราจึงตอบได้ทันทีว่า มะนาวราคาผลละ 2 บาท มะนาวราคาผลละ 2 บาท เห็นไหมคะ แบบฝึกหัดนี้จะแตกต่างจากอันที่เราทำเมื่อกี้ อันเมื่อกี้เขาให้หาผลคูณใช่ไหม แต่คราวนี้เขาให้เราหาค่าของตัวที่เราไม่ทราบค่า หาตัวที่เราไม่ทราบ ก็คือราคามะนาวเราไม่ทราบ แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์แทนแล้วก็หาออกมานะคะ ต่อไปข้อ 2 น้ำดื่ม 1 ลังมี 24 ขวด น้ำดื่ม 1 ลังมี 24 ขวด เรียงเป็นแถว แถวละ 6 ขวด เรียงเป็นแถว แถวละ 6 ขวด น้ำดื่มลังนี้มีกี่แถว เรารู้ไหม ไม่รู้ แถว แถวคือกลุ่มใช่ไหม มันต้องอยู่ด้านหน้า ก็จะเป็นจำนวนใดคูณด้วย 6 เท่ากับ 24 นี่ไงคะ กี่แถวเราไม่รู้ รู้ว่าแถวละ 6 แล้วทั้งหมดมี 24 จำนวนใดคูณ 6 เท่ากับ 24 6 คูณอะไรล่ะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 6 4 24 ดังนั้นเราจึงทราบว่า 4 คูณ 6 เท่ากับ 24 และตอบได้ว่าน้ำลังนี้มีกี่แถว มี 4 แถว เห็นไหมคะ เขาถามหาแถว ต่อไปข้อที่ 3 แม่จัดดอกบัวเป็นกำ กำละ 3 ดอก แม่จัดดอกบัวเป็นกำ กำละ 3 ดอก แม่ใช้ดอกบัวทั้งหมด 27 ดอก แม่จัดดอกบัวกี่กำ มีกำละ 3 ดอก มีทั้งหมดมี 27 ดอก แม่จัดดอกบัวกี่กำ คำว่ากำกับดอกนี่เราใช้อะไรจัดกลุ่ม เราก็ต้องใช้อะไร ใช้กำเนาะในการจัดกลุ่ม แสดงว่าเรารู้ไหมว่ามีกี่กลุ่มไม่รู้ ก็คือจำนวนใด กำละ 3 ดอกก็จำนวนใดคูณด้วย 3 ให้มีทั้งหมด 27 จำนวนใดคูณด้วย 3 เท่ากับ 27 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 ดังนั้นเรารู้เลยค่ะว่าจำนวนที่เราหานั่นก็คือ 9 9 คูณ 3 เท่ากับ 27 ตอบได้ทันที แม่จัดดอกไม้ แม่จัดดอกบัวได้ 9 กำ แม่จัดดอกบัวได้ 9 กำ เห็นไหมคะ เขียนลงไปให้เรียบร้อย เราดูสิว่าเขาให้กลุ่มมาไหม ถ้าเขาไม่ให้กลุ่มเราก็ว่างไว้เป็นจำนวนที่เราต้องหาใช่ไหมคะ ต่อไปหน้า 188 หน้านี้เขาให้หาคำตอบเฉยๆ แต่ลูกจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ใส่พื้นที่ข้างๆ เหมือนที่ครูแพรจะเขียนตอนนี้นะคะ เขียนใส่พื้นที่ข้างๆ ที่ว่างอยู่ข้างๆโจทย์น่ะ ข้อที่ 1 พ่อปลูกกล้วย 25 ต้น ปลูกทั้งหมด 25 ต้น ปลูกเป็นแถว แถวละ 5 ต้น พ่อปลูกกล้วยทั้งหมดกี่ต้น พ่อปลูกกล้วย 25 ต้น ปลูกเป็นแถวแถวละ 5 ต้น พ่อปลูกกล้วยทั้งหมดกี่แถว สิ่งที่เราไม่ทราบคือแถว แถวใช้ในการจัดกลุ่ม แล้วก็ทำเป็นจำนวนใดคูณด้วย 5 เท่ากับ 25 จำนวนใดคูณด้วย 5 เท่ากับ 25 ท่องสูตรคูณแม่ 5 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 ดังนั้นเราจึงรู้ว่า 5 คูณ 5 เท่ากับ 25 5 คูณ 5 เท่ากับ 25 แล้วตัวเลขที่เราไม่ทราบคือเลขอะไรคะ ตัวเลขที่เราไม่ทราบคือเลขอะไร เลข 5 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงตอบว่าพ่อปลูกกล้วยทั้งหมด 5 แถว ง่ายมาก นักเรียนอย่าลืมเขียนประโยคสัญลักษณ์ใส่ข้างๆนะ ต้องเขียนนะคะ เอาไว้ดู ต่อไปข้อ 2 ยายซื้อเทียนหอม 88 เล่ม จัดใส่กล่องกล่องละเท่าเท่ากัน ยายซื้อเทียนหอม 88 เล่ม จัดใส่กล่องกล่องละเท่าเท่ากันได้ 8 กล่อง แต่ละกล่องมีเทียนหอมกี่เล่ม รู้ว่ามีกี่กล่อง 8 กล่อง อุ้ยแสดงว่ามี 8 กลุ่ม กลุ่มละกี่เล่มล่ะ ไม่รู้ก็ 8 คูณด้วยจำนวนใดเท่ากับทั้งหมดคือ 88 8 คูณด้วยจำนวนใดเท่ากับ 88 8 คูณอะไรนี่ง่ายมากเลย 8 คูณ 8 คูณ 11 เท่ากับ 88 ดังนั้นเราจึงตอบได้ว่า แต่ละกล่องมีเทียนหอม 88 เล่ม แต่ละกล่องมีเทียนหอม 88 เล่มนะคะ ต่อไป อ๋อไม่ใช่ครูแพรพูดผิดขออภัยค่ะ แต่ละกล่องมีเทียนหอม 11 เล่ม แต่ละกล่องมีเทียนหอม 11 เล่มนะคะ ขออภัยเมื่อกี้พูดผิด 11 เล่มนะลูกนะ ต่อไปข้อที่ 3 แม่จัดขนมถ้วยใส่ถาดเป็นแถว จัดเป็นแถวเลย แถวละ 7 ถ้วย แถวหนึ่งมี 7 ถ้วย ต้องจัดขนมถ้วยกี่แถว ต้องจัดขนมถ้วยกี่แถว จึงจะได้ขนมถ้วย 70 ถ้วย อุ้ย รู้แล้วนี่ว่าแถวละ 7 แต่กี่แถวล่ะ แสดงว่าไม่รู้อะไร ไม่รู้แถวคือไม่รู้กลุ่ม เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็นจำนวนใดคูณ 7 เท่ากับ 70 7 คูณอะไรได้ 70 ล่ะ 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70 เป็น 70 รู้เลยค่ะว่า 10 คูณ 7 เท่ากับ 70 ดังนั้นเราต้องจัดขนมถ้วยทั้งหมดกี่แถว 10 แถว เราต้องจัดขนมถ้วยทั้งหมด 10 แถวนะคะ จึงจะได้ขนมถ้วย 70 ถ้วย อีกข้อหนึ่ง พ่อจัดไข่ไก่ทั้งหมด 54 ฟอง มีทั้งหมด 54 ฟอง ใส่กล่องได้ 9 กล่อง ใส่กล่องได้ 9 กล่อง กล่องละเท่าเท่ากัน แต่ละกล่องมีไข่ไก่กี่ฟอง มีกี่กล่อง 9 กล่องละเท่าไหร่ ไม่รู้ แสดงว่า 9 คูณกับจำนวนใดเท่ากับ 54 9 คูณจำนวนใดได้เท่ากับ 54 แล้วก็ท่องสิ 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 ดังนั้นเลขที่หายไปก็คือเลข 6 9 คูณ 6 เท่ากับ 54 ตอบได้ทันที แต่ละกล่องมีไข่ไก่ 6 ฟอง แต่ละกล่องมีไข่ไก่ 6 ฟอง เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลย อ้าว วันนี้นะคะเราทำแบบฝึกหัดรวมทั้ง2แบบฝึกหัดแล้ว คราวนี้ครั้งต่อไปที่เราจะเจอกันเนี่ย เราจะเจอกันในออนไลน์ใช่ไหมคะ ใน Line Meeting นักเรียนทำงานเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งครูแพงเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ